มาดูกันถึงเรื่องของวิถี New Normal กันบ้างนะครับ เรื่องของการใช้แพลตฟอร์มทางการเงิน การเงินออนไลน์นะครับ ไม่ว่าจะโอนจ่ายเงินต่างๆ ก็เติบโตขึ้นอย่างมาก ล่าสุดนี้ธนาคารกรุงเทพนะครับก็เตรียมพัฒนาระบบการเงินดิจิทัลนะครับด้วยการพัฒนาแพลตฟอร์มรูปแบบใหม่ของ Mobile Banking นะครับคาดว่ายอดใช้สิ้นปีจะทะลุกว่า 11 ล้านรายด้วยกัน คุณปรัชนีอุยมพันธ์นะครับผู้ช่วยผู้จัดการใหญ่ธนาคารกรุงเทพบอกว่า 4 เดือนแรกของปีนี้พฤติกรรมลูกค้าธนาคารมีการเปลี่ยนแปลงไปอย่างเห็นได้ชัดครับผู้ใช้งาน Mobile Banking ของธนาคารเพิ่มขึ้น 28% ด้วยกัน เทียบกับช่วงเดียวกันของปีก่อนนะครับขณะที่ปริมาณธุรกรรมการโอนเงินเพิ่มขึ้น 51% นะฮะถือว่าเป็นการเติบโตขึ้นอย่างมาก แล้วก็การจ่ายบิลผ่าน Mobile Banking อันนี้ชัดเจนนะฮะ 47% เดินทางออกไปไหนไม่ได้นะครับก็ทำให้เรื่องของ
ค่ะ
Mobile Banking การจ่ายบิลเติบโตขึ้นอย่างมาก ปัจจัยก็คือเรื่องของสถานการณ์โควิด -19 เนี่ยนะครับที่เป็นตัวเร่งเรื่องของการลดการใช้เงินสดครับดังนั้นธนาคารกรุงเทพจึงได้วางกลยุทธ์สำคัญของปีนี้ โดยเฉพาะแผนการลงทุนด้านไอทีแล้วก็ระบบงานต่างๆ รวมถึงการเปิดตัว Mobile Banking Bangkok Bank Mobile Banking เวอร์ชันใหม่ครับที่มีการดีไซน์กราฟิกแสดงถึงความเปลี่ยนแปลงในหน้าการลงทุนให้เห็นได้ชัดเจนแล้วก็เข้าใจง่าย สามารถเข้าถึงฟังก์ชันที่ต้องการใช้งานได้อย่างรวดเร็วครับผ่านเมนูลัดในหน้าแรก โอนเงินก็สะดวกครับลดความผิดพลาดด้วยฟีเจอร์ที่เรียกกันว่า Copy Paste นะครับสามารถ Copy เลขบัญชีได้โดยไม่ต้องจำไม่ต้องจดฮะจัดการทุกอย่างได้ง่ายในแอปไม่ว่าจะเป็นการเพิ่มลบจัดระเบียบบัญชีปลายทาง เรียกดูรายการย้อนหลังเป็นรายเดือนก็ทำได้นะครับจ่ายบิลก็ง่ายสแกนได้ตั้งแต่หน้าแรกสามารถชำระเงินได้รวดเร็ว 5 วินาทีเท่านั้นนะครับหรือว่ากดแค่ 2 คลิกเท่านั้น นอกจากนี้ยังอุ่นใจได้ในเรื่องของความปลอดภัยที่เป็นมาตรฐานสากลนะครับพร้อมระบบป้องกันกรณีที่มีอุปกรณ์ที่มีระบบปฏิบัติการที่ล้าสมัย รวมถึงอุปกรณ์ที่ถูกดัดแปลงจะไม่สามารถเข้าใช้งานแอปพลิเคชันได้ เพื่อป้องกันความเสี่ยงที่อาจจะเกิดขึ้นกับข้อมูลของลูกค้านะครับมั่นใจว่าภายในสิ้นปีนี้จะมียอดผู้ใช้งาน Mobile Banking ของธนาคาร เพิ่มขึ้นเป็น 11 ล้านรายตามเป้าหมาย จากปัจจุบันที่มีอยู่ 8.6 ล้านรายด้วยกันครับก็เป็นสิ่งที่สะท้อนได้ถึงเรื่องของการเปลี่ยนแปลงวิถี
ค่ะ
New Normal นะครับประชาชนก็มีการใช้เรื่องของระบบการโอนเงินต่างๆ ตามระบบดิจิทัลกันมากยิ่งขึ้น
ค่ะปรับฟีเจอร์แบบนี้ให้ใช้งานได้ง่ายขึ้นถูกใจหลายๆท่านแน่นอนนะคะ
ครับ